안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่แบบว่าน่าภูมิใจมากๆในตัวของแฟนคลับเองก็ตาม หรือว่าในส่วนของศิลปินเองก็ด้วยนะครับนั่นก็คือ LISA นั่นเอง LISA เนี่ยได้พูดถึงความภูมิใจของน้องนะครับผ่านการ True ไอ ดี นั่นก็คือ Coachella นั่นเองนะครับ ซึ่งเราเนี่ยเห็นได้เลยนะครับจากการแสดงของ LISA บนเวทีที่แบบว่ามันออกมาทางสีหน้าแววตา มันคือความรู้สึกของ LISA จริงๆเลยที่อยู่ข้างในนะครับ น้องเนี่ยภูมิใจมากๆกับการได้ขึ้นแสดงที่ Coachella ตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่ได้ขึ้นนะครับ ตั้งแต่ปีก่อนหน้าโน้นแล้วที่เป็นเรื่องราวแบบว่าเขย่าวงการเพลงเขย่าวงการ k-pop มากๆ กับการขึ้นไปแสดงที่ Coachella ของสาวๆ Blackpink เป็นตำนานนะครับที่ถูกพูดถึงกันมายาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงพูดถึงกันอยู่เลย ซึ่ง LISA บอกว่าในตอนนั้นเนี่ยที่ได้ขึ้นแสดงนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆแล้ว ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะเป็นเวทีที่ไม่ได้ใหญ่มาก LISA บอกว่ามันเป็นเวทีที่แบบว่าเล็กๆเลย แต่ LISA บอกว่าแค่ในตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจที่สุดแล้ว หลังจากนั้นมาเนี่ย LISA ก็ยังอยากกลับไปที่ Coachella เสมอ แล้วก็อยากไปอยู่ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะได้รับโอกาสใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมขนาดนี้จากทาง Coachella เอง ด้วยการถูกเชิญให้ไปร่วมแสดงที่ Coachella อีกครั้ง แถมการถูกเชิญไปครั้งนี้เนี่ยยังไปในฐานะของ Headliner หลักของงานด้วยนะครับ ซึ่งมันยิ่งใหญ่มากๆ ยิ่งใหญ่เกินฝัน LISA ไปมากเลย ที่สำคัญนะครับ LISA ได้พูดในงานด้วยว่าที่ไปในฐานะของ Headliner หลักของงานในครั้งนี้เนี่ยไปในฐานะของแบบว่า ศิลปินเอเชียกลุ่มแรกด้วยซ้ำสีหน้าและก็การพูดของ LISA การแสดงของ LISA บนเวทีเนี่ยคือแบบว่าน้องภูมิใจและดูดีใจมากๆเลยกับการได้ไป Coachella ครั้งใหม่ครั้งนี้ในฐานะของ Headliner หลักจากงานนะครับไปขึ้นแสดงที่เวทีหลักของงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ และก็มีคนเนี่ยรอดูแบบว่าเป็นจำนวนมากเลย ทั้งในงานเองก็ตามแล้วก็ทั่วโลกด้วยเพราะว่ามีการไลฟ์สดนะครับ LISA คือทำหน้าตาคือน้องดูภูมิใจจริงๆนะครับ คือเห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ว่าเออเด็กคนนึงเนี่ยเขาจะเดินทางตามความฝันของตัวเอง ไปจนถึงฝันขนาดนั้นได้นะครับ แล้วก็ยังฝันต่อแถมที่สำคัญเนี่ยฝันครั้งใหม่ก็ยังได้รับโอกาสที่ดีและได้ทำมันให้เป็นจริงได้อีกครั้ง ที่ LISA จะภูมิใจขนาดนี้เนี่ยไม่แปลกเลยนะครับ LISA ยังบอกเองด้วยว่ามันเหมือนกับความฝัน และสุดท้ายเนี่ยก็ dreams come true เป็นโอกาสที่ดีจริงๆนะครับ อยากให้ LISA เนี่ยได้รับโอกาสดีๆแบบนี้อีกหลายๆงานเลย ไม่ว่าจะฝันอะไรอยากจะทำเพลงกับใครอยากจะทำเพลงแนวไหน หรือว่าอยากจะทำงานอะไรในวงการนี้ต่อไปเนี่ยอยากให้ได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่หลายๆท่านหลายๆแบบเลย เพราะ LISA ของเรานั้นเนี่ยในตอนนี้ก็มีแต่คนรักแล้วก็มีแต่คนเอ็นดู ขนาดตัว LISA เองยังภูมิใจขนาดนี้นะครับ แฟนคลับเนี่ยจะเหลือหรอ เพราะว่าทุกคนเนี่ยภูมิใจในตัว LISA กันที่สุด ภูมิใจในตัวสาวๆแบล็คพิงค์กันมาก ไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับว่าการเป็นแฟนคลับใครสักคนหรือว่าเป็นแฟนคลับของเกิร์ลกรุ๊ปสักวงเนี่ยจะสามารถทำให้แฟนๆนั้นมีความภูมิใจทั้งในตัวเองแล้วก็กับศิลปินของเราได้มากขนาดนี้ ในงานนี้เนี่ยน้องได้พูดอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้แสดงอะไรหลายๆอย่างออกมาที่แบบว่าเอ้ยเป็นสิ่งที่อยากพูดเป็นสิ่งที่ไม่ได้พูดมาก่อนหรือว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆเนี่ยเพิ่งจะเคยได้ยินครั้งแรกนะครับใครที่ได้ดูหรือว่าได้ไปงานเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็เรื่องการขึ้นแสดง Coachella ของ LISA และสาวๆแบล็คพิงค์ครั้งนี้ทุกคนภูมิใจในตัวสาวๆภูมิใจในตัว LISA มากกันขนาดไหนมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตมาแชร์เรื่องราวโมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นในงานนะครับให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ LISA กันด้วยนะครับแล้วก็สาวๆแบล็คพิงค์เลยเพราะว่าคอนเสิร์ตจะมาแล้วแสดงที่ไทยสองวันเลยนะครับมารอดูความสนุกสนานแล้วก็โมเมนต์ต่างๆในงานกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาแชร์ให้ทุกคนติดตามกันแน่นอนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ